ไม่ปล่อยให้ทำแบบนั้นหรอก นึกแล้วชินาโนะอุ้ย ชินาโนะ แย่แล้ว สองหนุ่มตีกันแย่งผู้ชาย คุณอาโต้ครับ มาทางนี้สิ สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Cell of Empireo กันต่อนะคะ คราวก่อน ก็ได้รู้ทั้งเรื่อง อาโต้ไม่สิต้องบอกว่าฮารุกิเป็นลูกของอิโซอิแน่ๆ แล้วความรู้สึกภายในใจของจาบูชิ ซึ่งจริงๆเราควรจะแค่มาหาไอ้ มาร์คบนไบเบิลที่เขาบอก แต่ดันได้อย่างอื่นติดสอยห้อยตามมาด้วย แอบสงสารจาบูชิเหมือนกันนะ คือเขาก็พยายามเต็มที่ของเขาแล้วอะแต่ สังคมมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอุดมคติ ที่สวยหรูหรือดูดีแบบที่เขาอยากจะให้มันเป็น บางคนถึงพยายามและคิดว่าสิ่งนี้มันถูกต้องแล้ว แต่ว่า ถ้าโลกทั้งใบมันมองว่า ความเลว มันทำให้ทุกอย่างขับเคลื่อน ต่อให้เป็นเรื่องที่ดี ต่อให้คนที่เขาทำดีอ่ะเขาทำดีอยู่ เขาก็จะมองว่ามันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะ อิโซอิ ดีจังที่นายปลอดภัย เป็นห่วงอยู่หน่อยๆ ตอนที่นายหายไปเนี่ย โทษทีแต่ว่าฉันปลอดภัย ก็แค่รับมือกับเจ้าพวกนั้นเร็วกว่าที่คาดเอาไว้ ก็เลยไปดูรอบๆน่ะ นายนี่แข็งแกร่งจังเลยนะ และพวกเราก็เจออะไรมามากด้วย ก็หวังว่านายจะปลอดภัยดีแหละ แต่พอเห็นว่านายปลอดภัยแบบนี้ก็รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบใจ รู้สึกแบบเดียวกันแหละ จริงๆนะ เวลาแบบนี้จะใครก็ตายได้ทุกเมื่อแหละนะ เพราะงั้นอย่าทำอะไรให้ฉันหัวใจวายอีกเลยเหอะ ขอร้องละ รู้นะฉันไม่เป็นไรหรอก ก็เพราะว่าที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพวกสมองกล้ามอะ จะว่าไปเป็นไงบ้างอะ อ๋อใช่ ฉันไปเจอแล้วล่ะ ฉันไปเจอเจ้านี่แหละ ฉันรู้ว่านายเป็นน้องชายฉัน เจ้าพวกนั้นทุกคนเหมือนว่าจะใช้ไบเบิลนี่กันหมดเลยนะ ไม่สิ บางทีอาจจะแค่พวกผู้นำก็ได้ สัญลักษณ์นี่ท่าทางพิเศษแฮะ ทำไมนายถึงรู้ว่ามีแต่ผู้นำล่ะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นกุญแจที่จาบูชิเคยพูดถึงเหรอ ถ้าเกิดว่าแผนที่อันนี้หมายถึงชั้นแรกแล้วล่ะก็ ถ้าอย่างนั้นมันก็น่าจะมีเส้นทางระหว่างห้องสมุดแล้วก็ห้องพักเบรกอยู่จริงๆนะ มันไม่ใช่ตรงกลางที่เราเดินเหรอ ที่เราเคยเดินน่ะ พันธสัญญาเขียนไว้แบบนั้นสินะบนไบเบิล ก็คงมีความหมายเชื่อมโยงอะไรกันนั่นแหละ แต่การใช้หนังสือเล่มนี้เป็นกุญแจ ฮะยังกับเป็นวิดีโอเกมยังไงก็ไม่รู้ที่ต้องไปไขรหัส puzzle อะไรบนวิหาร โอเครับแซบงั้นไปกันเลย อิโซอิคือว่าฉัน นี่เราต้องมาพูดคุยกันตอนนี้ด้วยเหรอ ฉันว่าก็เห็นชัดๆอยู่นะว่าตอนนี้พวกเรากำลังรีบ นั่นสินะ เข้าใจแล้ว งั้นเอาไว้หลังจากนั้นละกัน คุยหน่อยก็ได้น่ะ ว่าแต่เข้าไม่ใช่ทางนั้น อยากเสียเวลาเหรอ แมว ไม่ยอมเลยจริงๆแฮะ ตรงไม้กางเขนนั่นสินะ เท่าที่หาเจอบนโถงทางเดินเนี่ยก็มีแต่ไม้กางเขนนั่นเนี่ย แต่ว่ามันดูเหมือนเป็นแค่แผ่นป้ายธรรมดาธรรมดานะ ข้างใต้ไม้กางเขน เขาหมายถึงแผ่นป้ายพวกนี้หรือเปล่านะ หรือว่าหมายถึงข้างล่าง อ้าว ข้างใต้ไม้กางเขน อ๋อไม่ใช่ อันนึงเขาบอกว่า ถ้าอยากรู้ความจริงก็ให้ไปที่หลังม่าน ส่วนที่ตามเนื้อเรื่องหลักคือข้างใต้ไม้กางเขน โอเค ก็งงว่า เอ้าไม่ได้หมายถึงห้องลับนั่นเหรอ มีอยู่2อันเนาะ โอ้ นี่ไง หืม เอ๊ะ อะไรเนี่ย บนพื้นนี่น่ะ เห็นไหมอะ นี่มัน ขอยืมไบเบิลแป๊บดิ อ๋อ ได้ เฮ้ย ฮะ เอ๊ะ โอ้ เฮ้อ อย่างกับเกมจริงๆไม่มีผิด ของจริงดิ อันนี้ หรือว่านี่จะเป็นทางออกไปจากที่นี่ ก็คิดว่างั้นนะ รู้สึกว่ามีแต่คนที่ดูแลที่นี่เท่านั้น ถึงจะรู้เรื่องทางออกนี่ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าอะไรอยู่ด้านหลังประตู แต่ว่าเราควรจะไปเรียกทุกคนมาก่อน เราจะได้ออกไปด้วยกัน ถ้าเกิดว่าอุซุกิ แล้วก็เอโนโมโตะหรือเปล่านะ ถ้าพวกเขามาถึงที่นี่แล้วก็คงไม่ดีแน่ ยังไงก็อยากจะเลี่ยงไม่เจอกับพวกนั้นด้วย ถูกต้องที่สุด เอาล่ะ ไปกันเลยมะ อาโต้ เรียกอาโต้แล้ว พูดเปล่า พูดไหม อิโซอิ อะไร รู้ไหม ฉันไม่คิดว่า ฉันบอกชื่อจริงของตัวเองไปว่าอาโต้นะ อ้าว ยังไม่ได้บอกเขาเหรอ หลอกนายสองครั้งนี่คงไม่ไหวจริงๆสินะ อ๋อ ก็ไม่เป็นไร บางทีนายก็คงจะคิดได้อยู่แล้ว ว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะฝืนใจมาเป็นเพื่อนกับพวกนาย คุณริคุบอกกับฉันมาแล้วล่ะ ว่านายเป็นคนที่ตัดไฟ แล้วก็ให้เวลากับพวกเราในการหนี ฮะ อะไรเนี่ย จะบอกว่าไอ้หมอนั่นหลุดปากด้วยเหรอ พูดมากซะจริงนะ ฮะ แต่ก็ใช่แหละ นายเข้าใจถูกแล้วล่ะ ฉันไม่ใช่คนไม่รู้อิโหนอิเหน่ที่เข้ามาที่นี่เพราะว่าโดนจับ แต่ฉันมาที่นี่ด้วยตัวของฉันเอง มาด้วยตัวเองเหรอ นี่นายหมายถึง นายพาตัวเองมาอยู่ในที่แบบนี้เองอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่ใช่หรอกนะ ฉันเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าฉันไม่ได้คาดคิดอะไรพวกนี้เลย ทำไมนายถึงได้ อ๋อ งั้นขอพูดอันนี้ให้ชัดเจนเลยแล้วกัน ฉันมาที่นี่ก็เพราะนาย อาโต้ฮารุกิ ฉันมาเพื่อช่วยนาย มันก็เท่านั้นแหละ ฮะ ฮะ นี่นายคิดว่าฉันจะหักหลังนายอะไรแบบนั้นเหรอ แต่โชคร้ายหน่อยนะ พอดีว่าฉันอยู่ข้างนายวะ ทำไมการอยู่ข้างกันถึงเป็นเรื่องโชคร้าย แต่หน้านายมันก็บอกหมดแล้วล่ะ นายไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงได้มานี่เพื่อช่วยนาย และฉันตามอะไรอยู่กันแน่ หรือฉันรู้เรื่องของนายมากแค่ไหน นายเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหวาดกลัวหรือว่าถูกทรยศ นายก็แค่พยายามเงียบและดูว่าฉันจะมีท่าทียังไง นายพยายามอดกลั้นตัวเองจากความตกใจ ความกลัว ความสับสน นายคอยระมัดระวังตัว แม้เป็นคุณยอดนักสืบเลยนะ เหมือนกับคนคนนั้นไม่มีผิดเลย นี่นาย รู้เรื่องของฉันมากแค่ไหนกันแน่เนี่ย สำคัญด้วยหรือไง ที่สำคัญตอนนี้ก็คือต้องออกไปแบบมีชีวิตนะ ไม่คิดแบบนั้นเหรอ ฉันเองก็มีข้อสงสัยอยู่บ้าง แต่ว่าก็ตัดสินใจจะเชื่อนาย ถึงจะมีข้อสงสัยอยู่ก็ตามอ่ะ แต่นี่นายจะมาขอให้ฉันหลับหูหลับตาเชื่อนาย เพราะว่าเราใกล้จะออกไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางละ และยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ว่านายพูดจาเหมือนรู้จักฉันดีอีก บอกมาเดี๋ยวนี้เลย นายรู้อะไรกันแน่ นี่นายคิดว่าฉันขอให้นายทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแล้วเชื่อฉันเหรอ ฉันอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตมานี่ก็เพื่อนายเลยนะ อะไรนะ ฉันไม่ใช่แค่เสี่ยงชีวิต แต่ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยนายเลย ต่อให้ฆ่าคนก็ยอม ฮะ ทำไมยันเดเล่อยู่รอบตัวแบบนี้ เพราะแบบนั้นนายถึงได้หยุดฉัน ตอนนี้ฉันอยากจะไปตามหาคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่อะดิ ก็แบบถ้านายตายเพราะว่าไปตามหาพวกมันแล้วเหรอก็ งั้นมันก็สูญเปล่าหมดอะสิ ถ้าเกิดว่าฉันไปหาพวกเขาได้ทันเวลาแล้วก็ต้องช่วยพวกเขาได้แน่ๆ แต่ว่าถ้าฉันไปช้า พวกเขาก็ต้องตายหมดแล้วสิ ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้นายเคยบอกฉันเหรอ ว่านายพยายามตามหาพวกเขาเหรอ นี่นาย เป็นอะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ย ก็ได้ งั้นให้ฉันบอกนายให้ชัดเจนแล้วกัน เกี่ยวกับความจริงอีกอย่างหนึ่งของฉัน แอม your โตโต น้องชายของนาย ถ้าช่วยนายได้แล้วก็ ต่อให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นฉันก็ไม่แคร์ นายคิดว่ายังไงอะ นี่นาย คิดว่าฉันจะเชื่อใจนายอีกเหรอ นี่นายยังไม่เก็ตอีกเหรอเนี่ย โห ฉลาดแต่โง่เนอะ เราอะคิดว่าฉันทำไปเพื่อนายเหรอ ไม่ ฉันทำไปเพื่อคุณซาเนมิสึต่างหาก เอาซาเนมิสึ อิโซอิ ซาเนมิสึอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นนาย แล้วก็เขา จริงๆแล้วก็คือ เฮ้ย พูดอะไรหน่อยสิ เอาละงั้นเปลี่ยนแผน อะไรอีก อะไรนะ ลักพาตัวนายแม่มเลยแล้วกันอะฮะ วิ่งเร็ว พวกเราจะออกไปจากที่นี่เลยตอนนี้ ไม่พลาดแล้วโอกาสเนี้ย อุตส่าห์มาถึงนี่แล้วนี่นา ก็น่าเสียดายสำหรับทุกคนนะ แต่ว่านี่น่ะเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับฉัน ไม่มีทางซะละ นายคิดว่าปฏิเสธและจะหยุดฉันได้เหรอ อย่าขัดขืนเลยนะ ฉันก็แค่ต้องน็อกนายให้สลบ ไม่ต้องทำอะไรมาก นายนี่มัน กัดฟันหน่อยแล้วกันนะ แต่ว่าอย่ากัดลิ้นตัวเองนะ หยุดเลยนะ อิโซอิ ไม่ปล่อยให้ทำแบบนั้นหรอก นึกแล้วชินาโนะอุ้ย ชินาโนะ อย่าขยับนะอโตฮารุกิ อย่าไปเข้าใกล้มัน ช่วยถอยไปห่างๆจากคุณอาโต้ด้วยครับ ชินาโนะนายไม่เป็นไรนะ หายไปอยู่ไหนมาเนี่ย แย่แล้ว สองหนุ่มตีกันแย่งผู้ชาย คุณอาโต้ครับ มาทางนี้สิ ไปก็แย่แล้วตอนเนี้ย แกคือชินาโนะเองเหรอ ก็กำลังสงสัยอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแก แต่ก็ไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย ฮารุกิ แกพาตัวประหลาดมาเลยนี่หว่า ไม่อยากเชื่อเลย คุณอาโต้ครับ ทั้งที่ก็ไม่ได้ดูบาดเจ็บ แต่เลือดเต็มเสื้ออยู่เลยนี่ไม่ใช่เหรอ มีรอยเผาไหม้ด้วย รักษาจากบาดแผลแบบนั้นได้ยังไงอะ เผาไหม้ ตัว Origin Beta ก็โดนไฟของจาบูชิเข้าไป งั้นเหรอ ชินาโนะ ฉันก็นึกว่าพลังของนายก็คือการฟื้นคืนสภาพตัวเองซะอีก ครับ พลังของผมอันนั้นน่ะ สุดยอดมากเลยล่ะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่ห้องเลคเชอร์ที่ชินาโนะเข้าไปอ่ะ มันเหมือนจะอยู่ข้างใต้ ของ ห้องที่เสียบจาบูชิหรือเปล่านะ อาจจะคิดไปเอง ผมทั้งถูกยิง ถูกแทง ถูกตัด ถูกยิง ไม่ เผา ยิง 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 แต่ว่าตอนนี้ผมก็สบายดีครับ ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ อาโต้ฮารุกิ เจ้านั่นน่ะมัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ขอร้องละ ชินาโนะ ทำไมล่ะ ทำไมกลิ่นอายของนายถึงได้เหมือนกันกับ Origin Beta ล่ะ Origin Beta อะไรเหรอครับ ก็ไม่อยากจะเชื่อแบบนี้หรอกนะ ไม่อยากเลยสักนิดเดียว และจะไม่เชื่อด้วย เพราะงั้นช่วยพูดอะไรหน่อยสิ ไม่นี่ ไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ ผมไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 ผมจะปกป้องคุณอาโต้จะปกป้อง จะปกป้องคุณอาโต้ต้องปกป้องเอาไว้ คุณอาโต้คุณอาโต้คุณอาโต้ โถ่ยช้าไปแล้ว ฮัง นี่ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ถอยไปฮารุกิ ผมจะปกป้องคุณอาโต้ พวกเราจะกลับไป ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ใช้เบอร์เบิลนั่นเปิดประตูแล้วก็ไปซะ ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันห่วงคนอื่นต่างหาก ฉัน เร็วเข้า อะน้ำแข็ง ฮะ บ้าเอ้ย ผู้ต่อต้านอันงดงามแห่ง ผู้ต่อต้านอันงดงามแห่งเหล่าผู้สร้าง รู้จักหรือเปล่า เทวทูตผู้ถูกแยกจากทุกสิ่งทุกอย่างด้วยคำว่าความตาย ร่างกายครึ่งหนึ่งของเขาต้องจมลงไปในทะเลสาบน้ำแข็งแห่งการคร่ำครวญอย่างน่ารังเกียจ น่าอับอาย และน่าหวาดกลัว ทะเลสาบน้ำแข็งเหรอ เหมือนที่เคยอ่านใน ช่วงอยู่ในคุกเลย อยู่ในแลบโอ้ นั่นเป็นการแสดงถึงโชคชะตาของเหล่ามวลมนุษย์ และพลังนั่นก็ถูกมอบให้กับฉัน ด้วยเหตุนี้ ฉันจึงต้องเป็นคนที่พิพากษา <laughs> แต่ว่า ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่ง เธอคงได้รับการปกป้องและการชี้นำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงได้มาไกลขนาดนี้ มาจนได้ เพราะฉะนั้น ขอต้อนรับสู่เส้นทางแห่งเอ็มพิริโอ เราคืออาร์คบิชอป อุซึกิ โนริยุกิ ส่วนฉันก็คือบิชอป เอโนโมโตะ ยินดีที่ได้รู้จัก อันนี้เด็กในความทรงจำนี่ แต่คงจะช้าไปสินะ นี่ข้าจะต้องสูญเสียพี่น้องไปมากสักเท่าไหร่กัน ตัวตนที่ฉันรู้สึกได้ในตอนนั้น คือสองคนนี้และเจ้าสัตว์นี่ ยังมีคนอื่นอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คงจะตายไปแล้วสินะ ไม่รู้สึกถึงจาบูชิด้วยเหมือนกัน <laughs> ก็คงจะตายไปแล้วด้วยเหมือนกัน ช่างน่าสงสารเหลือเกิน เขาได้มาเป็นพี่น้องกับเราทั้งที่ยังหนุ่มแท้ๆ แต่ความปรารถนาอันสูงส่งของเขาจะสลักเอาไว้ติดตัวกับเขาตลอดไป แต่ยังไงนั่นก็คือความรักของพระองค์เจ้า มิอาจจะเปลี่ยนอะไรได้ และนั่นก็คือสิ่งที่พวกเราปรารถนา พี่น้องทั้งหลายของเราได้หวนคืนสู่พระองค์เจ้าผู้เป็นผู้สร้างเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น พวกเขาจะได้กลายเป็นพรีมัมใหม่ เหมือนกับจาบูชิ เหมือนกับจาบูชิ การจากไปของเขาได้สรรสร้างการพานพบที่แสนวิเศษนี้ขึ้นมา แกนี่มันน่ารังเกียจเหมือนเคยเลยนะ ใครเจอกันเหรออะยายเอโนโมโตะ นี่เธอ หืม เราเคยพบกันเหรอ ทำท่าเหมือนรู้จักฉันดีเลยนะ แล้วก็ขอพูดตามตรงเลยนะ นายเนี่ย อัปลักษณ์จังเลย น่าเกลียดมาก น่าใจเย็นก่อน มิสเอโนโมโตะ เขาเองก็เป็นหนึ่งในพี่น้องอันมีค่าของเราด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นทำดีกับเขาหน่อยได้ไหม พลังแรงโน้มถ่วงเหรอ อิโซอิ ไม่เป็นไรนะ พูดชื่อแล้วไง อิโซอิเหรอ ฮะ น่าตลกดีนะ แน่ใจหรอว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญน่ะ <laughs> นี่เองก็อาจจะเป็นความบังเอิญด้วยเช่นกัน ชื่อนั้นทำให้ฉันนึกถึงสหายเก่าของเราเลย เรามีเรื่องอีกมากมายให้ต้องคุยกัน ฉันจะเตรียมโกโก้กับของหวานเอาไว้ให้อ๋อแต่ทุกคนตายหมดแล้วนี่นา งั้นฉันก็คงต้องเป็นคนเตรียมเองสินะ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่นิ่งๆ แป๊บเดียวนะ ชินาโนะ จาบูชิเป็นคนใจร้อนแล้วก็ขี้ลังเล เขาจึงต้องจ่ายด้วยชีวิตของตัวเอง เป็นเพียงหินก้อนหนึ่งที่อยู่นอกสายตา พาเบต้าไปที่ห้องแลบวิจัยเก่า ถ้าเกิดว่าเราทำการสกัดอย่างถูกต้องแล้วเราก็ยังถือว่าไม่สูญเสียอะไรทั้งนั้น และเดี๋ยวฉันจะขอคุยกับอิโซอิคนนี้ด้วยตัวของฉันเอง รับทราบค่ะ ท่านอุสกิ ถ้าอย่างนั้นฉันจะใช้ยาระงับประสาทนะคะ การข่มใจเนี่ย ไม่ใช่เรื่องถนัดของฉันซะด้วยสิ หุบปากมาเลย ฉันไม่มีเรื่องอยากจะมาคุยกับคนบ้าอย่างพวกแก อิโซอิหยุดเถอะจะไปยั่วพวกเขา ทำแบบนั้นไปก็ไม่ช่วยอะไรหรอกนะ ไม่สมกับเป็นนายเลยอะไอ้พวกเน่านอน ฉันเป็นคนที่พวกแกต้องการตัวไม่ใช่เหรอ ไอ้หัวถั่วงอกเอ้ย ทำไมแกไม่หนีไปสักทีเนี่ย ก็ทำไม่ได้ดิ จะให้ทิ้งนายไว้แบบนี้ แม้ มีความรักลึกซึ้งต่อเพื่อนดีจริงๆเลยนะ วิเศษมาก ต้องขอชื่นชมสปิริตแรงกล้าจริงๆ อ๋อ จริงสิ ฉันสงสัยในตัวเธอมากๆเลยนะ ฮะ น่าแปลกนะ แต่ฉันสัมผัสอะไรบางอย่างที่สงบนิ่งและคุ้นเคยได้มาจากเธอ เราเคยพบเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ไม่คิดว่าเคยนะ ไม่หรอก ฉันคิดว่าเธอคือตัวทดลองที่สำเร็จแล้ว กลายเป็นโรคตาแดงแล้ว เป็นอะไรไปคะ ฟาเธอร์อุสกิ เอาล่ะไหนบอกหน่อยสิ ตอนนี้เธอเป็นใคร หยุดนะ ฮาสโทริเหรอ ฉันคือ อาโต้ฮารุกิ ใช่แล้ว ถูกต้องแล้ว ตกใจนึกว่าจะตอบว่าฮัสโทริฮาจิเมะ <laughs> พระผู้เป็นเจ้า <laughs> นี่มันช่างวิเศษเหลือเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างได้นำพามาสู่เส้นทางนี้เองเหรอเนี่ย งั้นข้าก็จะขอน้อมรับไว้ด้วยความยินดียิ่ง <laughs> นี่เขาสติหลุดไปแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ยังไงนะ ฮะ อยู่ๆก็แดง คงต้องทุกข์ทรมานกับบททดสอบมากมายเลยสินะ ใช่ไหม แต่ว่ามันจะไม่เป็นไรแล้ว มันไม่สมควรที่จะเป็นแบบนี้ ยินดีต้อนรับกลับ ฮารุกิ ฮารุกิ ตั้งสติไว้ ครับ Father อุซุกิ ฮะ น่ารักอะบทที่ 7 แล้วเหรอ อายุ 11 เหรอ ก็สำหรับเกม Cell of Empireo เราขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนอดีตของฮารุกินะ เพราะว่าก็เห็นเห็นกันอยู่ฮารุกิ chapter 7 อายุ 11 ตอนแรกเรานึกว่าFather อุซุงิจะมาปลุกฮัสโทริฮาจิเมะสายเลือดของฮัสโทริฮาจิเมะที่อยู่ในตัวฮารุกิอะไรอย่างนี้ซะอีก แต่ว่าไม่ใช่แฮะ แต่ว่าเขาทำอะไรอะปลุกความทรงจำของฮารุกิ อย่างนั้นเหรอ แล้วเขาใช้คำว่ายินดีต้อนรับกลับ หรือจริง ๆ แล้วเลือดของฮัสโทริฮาจิเมะก็อยู่ในตัวฮารุกินั่นแหละ แต่ว่าพอมาอยู่ในเรียกว่าอะไรนะ ภาชนะใหม่ก็เลยเรียกชื่อตามภาชนะใหม่ด้วยเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วทุกคนคิดยังไงบ้างคะ กับ part นี้ ตอนนี้ได้เจอทั้งอุซุกิแล้วก็เอโนโมโตะแล้ว แถมเฉลยแล้วว่า นั่นแหละ Origin Beta ก็คือชินาโนะจริง ๆ มันก็ชัดเจนมาอยู่แล้วสักพักหนึ่งแหละนะ มันใบ้ๆมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ตาแดงของฮารุกิเนี่ย มันน่าจะเป็นผลมาจากเซลล์นะ เพราะว่าตัว Father อุซุกิเองก็มีอาการตาแดงด้วย เหมือนตอนที่เขาจะปลุกอะไรบางอย่างจากตัวฮารุกิให้ตื่นขึ้นมา อยู่ๆตาก็แดง ซึ่งก็เป็นอาการคล้ายกันกับตอนที่ชินาโนะมีอาการตาแดงด้วย แต่ว่าถ้าใครไม่สังเกตก็จะแบบไม่เห็น แต่จริงๆมันมีนะ ตอนที่ชินาโนะตาแดงเป็นตอนที่คาโน่เพิ่งจะโดนยิงหมาดๆเลย การตาแดงเนี่ยน่าจะเป็นการที่พลังมัน ตื่นขึ้นมา คิดว่านะ เหมือนถูกกระตุ้น ให้ทำงาน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย